สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำ คลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับ พามาชม ต้นผักที่เรา เก็บไปแล้วนะครับ เป็นระบบปลูกน้ำที่เราทดลองไปนะครับ ก็ ติดขัดนะครับ รุ่นนี้ ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับ เป็นชุดที่ทดลองนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า เอ่อ รุ่นต่อไปเราจะทำยังไงต่อนะครับ อันนี้นะครับ ผักที่เรา ปลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็เก็บไปแล้วเหลือนิดหน่อย อันนั้นก็เอาไว้ทานเองครับ มันยืดแล้ว ครับ นี่ก็คือ รุ่นต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องทำลง หลังคาหลังคาใหม่ครับ หลังคานี้มันเป็นหลังคาฉุกเฉินครับ หลังคาเร่งด่วน อาทีนี้มาดูนะครับ ที่อยากจะให้ชมเลยก็คือ น้ำ เราปลูกแบบหาวัสดุมาใช้แบบง่ายๆนะครับ โดย คือเอาแบบที่ปรับใช้ที่มีเท่าที่มีนะครับ นี่นะครับมาดูน้ำ หลังจากที่เราเก็บผักไปแล้วนี่เรา เรายังไม่ทำอะไรกับน้ำนี่เลยนะครับ ก็คือหมายความว่าเราไม่ได้เติมน้ำไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ น้ำเขาก็จะมี ตะกอนนิดหน่อยมี ตะไคร่น้ำนิดหน่อยครับ น้ำนี่ใสเลยนะครับนะ มีตะกอนนิดหน่อย อาจจะเป็นตะกอนที่เกิดจากปุ๋ยนะครับ ที่มัน หรือว่าถูกถูก ผักที่ดูดูดซึมไปแล้วเหลือ เป็นตะกอนตะไคร่น้ำไว้นะครับ นี่น้ำมันจะใสเลยแทบจะใสเลยนะครับเหมือนจะเป็นน้ำธรรมดาเลย ที่เราเติมปุ๋ยครั้งเดียวนะครับที่ ที่ปลูกนะครับ อ่านี่คือน้ำ น้ำปุ๋ยนะครับ เป็นเหมือนกันทุกอันครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีตะไคร่น้ำเยอะหน่อย เป็นตะไคร่น้ำข้างล่างแล้วก็เป็นตะกอนครับ แต่น้ำมันจะใสนะครับ เหมือนน้ำธรรมดา นะครับ ทีนี้เราจะลองนะครับ ก็เป็นมีบททดสอบอีกแล้วนะครับ เราจะลองปลูกน้ำเดิมนะครับ โดยใช้ ผักไทย ต่อไปนะครับ คือชุดชุดนี้นะครับ เราจะผักไทยลง ลงก่อนเหมือนเราอนุบาลก่อนนะครับ โดยใช้น้ำเดิม น้ำของปุ๋ยเดิมเนี่ย น้ำที่ปลูกผัก สลัดเดิมนะครับ แล้วก็พอปลูกไปสักระยะหนึ่งประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือสองสัปดาห์ เหมือนปกติที่เราที่เราเติมปุ๋ยนะครับ พอครบ พอครบระยะลงปลูก ประมาณสองสัปดาห์นะครับ เราก็จะเติมปุ๋ยปกตินะครับห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ดูดิว่าผักไทยจะโตไหมครับ โดยใช้น้ำปุ๋ยเดิม นี่นะครับ เราก็จะไม่เปลี่ยนแต่ว่าวัสดุนี้ต้องต้องล้างก่อนนะครับ วัสดุนี้เราจะออกไปล้างก่อน เนี่ยพวกนี้ล้างไข่น้ำพวก ถ้วยปลูกอะไรเนี่ยต้องล้างก่อน นะครับ แต่ว่าจะใช้แค่น้ำเดิม นะครับล้างอันนี้วัสดุปลูกล้าง นี่นะครับบางบางอันมันก็จะอย่างเงี้ยตะไคร่น้ำเยอะนะครับ เพราะว่า สันนิษฐานว่าน่าจะแดดส่อง แล้วก็ มีช่องว่างระหว่างน้ำกับ โฟมเยอะ จึงเกิดตะไคร่น้ำแล้วเขาต้องล้างออกนะครับ ขัดขัดออก ฝั่งนี้เป็นปุ๋ยเก่านะมาดูปุ๋ยเก่า นะครับ นี่คือปุ๋ยเก่า สังเกตสีปุ๋ยเก่าก็ยัง ใสเหมือนกันครับ แต่ว่าตะตะตะกอนจะเยอะกว่า เนี่ยครับตะกอนข้างล่าง น้ำใส ปกติน้ำปุ๋ยเก่ามันจะสีออกเข้มครับ เป็นสีแดง ครับตอนนี้ก็จะลองเหมือนกันว่า ปลูก ผักไทยรอบ ต่อเนื่องนี่จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะลองสักกล่องหนึ่ง ที่เหลือก็จะโละ ปลูกผักปกตินะครับ อ่ะอันนี้นะครับพามา ชม การทดลองนะครับ ถือว่าเป็นการทดลองนะครับ ผมยัง ยังยังไม่ชำนาญหรือยังไม่เก่งนะครับถือว่าทดลองก่อนนะครับ ต่อมานี้ก็จะปลูกมาอีกสามกล่องนะครับ ต่อมา อันนี้ก็คิดว่าจะปลูกผักชีนะครับ กล่องนี้มันยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง เพราะว่ามันใหญ่แล้วก็ น่าจะลงผักชีดีกว่านะครับ อาคลิปนี้จะยาวนะครับ ขอบคุณครับที่มาติดตามรับชมทุกคลิปนะครับ คลิปนี้พามาชม ผักเก็บไปแล้วนะครับ แล้วมาดูปุ๋ย น้ำปุ๋ยก็ใสนะครับ เหมือนน้ำธรรมดา สันนิษฐานว่าผักน่าจะดูด ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ดูดปุ๋ยไปใช้แล้ว ครับ ต่อเนื่องต่อยอดอีกทีหนึ่งว่าจะทดลองต่อนะครับว่า ถ้าเรามีน้ำที่เราใช้ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ได้อีกไหมหรือมันจะ มีความสามารถที่จะปลูกได้อีกหรือเปล่านะครับเนาะโอเคนะครับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ